คานขนาด ยี่สิบ สี่สิบ รัดรอบทั้งหมดครับ แล้วก็ตัวเสาก็เป็นเสาสำเร็จคอนกรีตอัดแรง
ค่ะ ค่ะแล้วตัวอิฐล่ะคะ
อิฐเป็นมวลเบาหมดทั้งหลังเลยครับ
หลังคาค่ะ
หลังคาเป็นเมทัลชีต ศูนย์จุดสามห้า ครับ
นี่นะคะอย่างหน้าต่างล่ะคะเป็นงานอะไรคะ
หน้าต่างก็เป็นสั่งตัดครับผม เป็นสั่งตัดเราทำกรอบแล้วก็ให้ช่างเขามาวัด แล้วก็ไปตัดที่ร้านแล้วก็มาติดตั้ง
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่กับแขกพิกรรับเชิญเป็นใครเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับผมช่างสุครับผม
ชื่ออะไรจ๊ะ ช่างสุวันนี้นะคะเรามารีวิวห้องแถวสวยๆอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ครับ อยู่ที่ไอ้บ้านห้วยไข่เน่า เขาไม้แก้วจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะหน้างานมีทั้งหมดกี่ห้องด้วยกันคะ
มีทั้งหมด สิบหก ห้องครับผม
แต่ละห้องมีขนาดหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
มีขนาดหน้ากว้าง สี่ เมตร ลึกลงไป เก้า เมตรครับ
ค่ะพื้นที่ได้สอยค่ะ
สามสิบหก ตารางเมตรต่อห้องครับ
แล้ว ราคาค่าของค่าแรงค่ะ
ค่าราคาค่าของค่าแรงตารางเมตรละ หกพันห้าร้อย บาท
โหด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ครับ ก็มีหนึ่งระเบียง หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งโซนซักล้าง
ราคาสุดคุ้มขนาดนี้ใครสนใจจะสร้างกับห้องแถวช่างสุโทรหาช่างสุได้ที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปด ครับ
ไปค่ะวันนี้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปรับชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างสุคะสอบถามหน่อยค่ะอย่างฐานล่างเนี่ยให้เป็นอะไรคะ
ครับ เป็นฐานราก footing ฐานแผ่ขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบความหนา สามสิบ เซนครับ
ค่ะโครงสร้างค่ะ
โครงสร้างก็เป็นในคานขนาด ยี่สิบ สี่สิบ รัดรอบทั้งหมดครับ แล้วก็ตัวเสาก็เป็นเสาสำเร็จคอนกรีตอัดแรง
ค่ะ ค่ะแล้วตัวอิฐล่ะคะ
อิฐเป็นมวลเบาหมดทั้งหลังเลยครับ
หลังคาค่ะ
หลังคาเป็นเมทัลชีต ศูนย์จุดสามห้า ครับ
ค่ะนี่นะคะราคานี้หนูอยากรู้แล้วนะให้ครบๆแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต่อห้องราคาอยู่ที่
ต่อห้อง
สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท
โอ้โหถือว่าราคาสุดคุ้มมากๆนะคะวันนี้เรามารีวิวกันนะท่านผู้ชมวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นผลงานนะคะห้องแถวที่มีช่างนะคะที่ทำงานจริงๆราคาจริงๆจบจริงนะคะไม่จกตาท่านผู้ชมอยู่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมบริเวณของระเบียงกันเลยค่ะ ตรงนี้หน้างานเขามีการยากง่ายในการทำอย่างไรบ้างคะช่าง
ตัวนี้มีความยากก็ตรงที่ว่า ที่ดินผืนนี้มีถนนตัดผ่านทั้งสามด้านเลย
อ๋อค่ะ
และแต่ละด้าน slope ไปคนละทาง
ค่ะ
ครับ เลยด้านหน้านี้ก็เลยต้องทำเป็น step เพราะไม่งั้นตัวบ้านจะสูงเลยจากคานของ กำแพงขึ้นไปอีกซึ่งรถก็จะขึ้นไม่ได้เพราะมันมีความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบ
นี่ค่ะท่านผู้ชมอย่างเห็นไหมคะอย่างระดับความลดหลั่นนะคะของด้านหน้านะคะมีตั้งแต่ step เนาะสามห้องแล้วก็ขึ้นไปสามห้องแล้วขึ้นไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะมาชมด้านในค่ะสำหรับนะคะฝ้านะคะทุกๆอย่างที่เราเห็นด้านนอกเนี่ยคือได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดครับ
มีกั้นห้องให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ถามเลยค่ะการก่อสร้างเนี่ยมีระยะในการทำงานเนี่ยนานหรือเปล่าคะ
ตัวนี้ก็สิบสองห้องไอ้สิบหกห้องก็มีระยะก่อสร้างอยู่ที่หกเดือนเหมือนกัน
ค่ะระเบียงมีขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ระเบียงมีขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับ
กระเบื้องที่ปูล่ะคะเป็นไซส์
กระเบื้องเป็นไซส์ขนาดสามสิบคูณสามสิบครับ
ค่ะตรงนี้เป็นงานตกแต่งอะไรคะเนี่ย
เป็นไม้ฝาตกแต่งแล้วก็ไฟกิ่งไม้ฝาตกแต่งเพื่อให้เจ้าของบ้านได้เลือกสีที่จะมาตัดกระโทนตัวบ้าน
อ่าอย่างสีลูกค้าสามารถแบบเลือกสีเลือกเอ่อยี่ห้อสีเองได้ไหมคะ
ถ้าเลือกได้ครับแต่ถ้าว่ามีราคาส่วนต่างที่มันสูงเกินไปก็จ่ายส่วนต่างแต่ถ้าตัวของผมก็จะมีเดลต้ากับนิปปอนที่ เป็นสองเฉดสีที่ให้เลือก
อ่านี่นะคะอย่างหน้าต่างล่ะคะเป็นงานอะไรคะ
หน้าต่างก็เป็นสั่งตัดครับผมเป็นสั่งตัดเราทำกรอบแล้วก็ให้ช่างเขามาวัดแล้วก็ไปตัดที่ร้านแล้วก็มาติดตั้ง
ค่ะมีมิเตอร์ไฟให้ด้วยนะคะอันนี้คือรวมในราคา
ใช่ครับ
หกพันห้าร้อย บาท
ใช่ครับผม
อย่าง หกพันห้าร้อย บาทเรามีแบบเขาเรียกของช่างช่างสูตรเนี่ยเริ่มเริ่มที่ หกพัน บาททำไมถึงหลังนี้เป็น
ใช่ครับผม
หกพันห้าร้อย บาทคะต่างยังไงคะ
ตัวนี้เป็นถังแซกระบบถังแซกระบบบ่อ บำบัดทั้งหมดเลยครับเป็นท่อบ่อพักน้ำเป็นอะไรมีหมดครับ
ค่ะภายในค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ภายในมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบครับในโซนนี้ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณห้าเมตรห้าสิบครับคูณสี่เมตร
ค่ะอย่าง พื้นล่ะคะ
พื้นก็เป็นกระเบื้องขนาดสามสิบคูณสามสิบครับ
ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะสมมติแบบเขาต้องการใหญ่กว่านี้อย่างเงี้ยสักสี่สิบหกสิบอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ครับแต่ถ้า ถ้าลูกค้ามีบัตเจ็ตที่ราคาที่เพิ่มขึ้นมาได้ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ
ค่ะนี่นะคะความสูงนะคะจากพื้นจนถึงฝ้าค่ะ
ก็ของผมที่ทำไว้ทุกที่คือสองเมตรแปดสิบทั้งหมดครับ
ค่ะมีไฟให้หนึ่งดวงนะคะส่วนปลั๊กใช้งานกี่จุดคะ
ครับผม ปลั๊กใช้งานมีอยู่ทั้งหมดสามจุดครับผม
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมอยากให้ชมนะคะแล้วบริเวณของหนูจะเห็นตรงนี้เป็นตู้คอน sumer นี่ได้ด้วยไหมคะ
ครับอันนี้เป็นตู้คอน sumer เจ้าของเพิ่มขึ้นมาครับ
แล้วอย่างงานของช่างสูงให้เป็นอะไรคะ
ของผมเป็นเบเกอร์กันดูดครับผม
อ่าเป็น
ไม่ไม่ได้มีลูก circuit เรียงฮะ
อืมนี่ค่ะท่านผู้ชมโซนนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะส่วนด้านนี้ก็เป็นบริเวณของทางเดิน นะคะ
ใช่ครับ
แล้วด้านนี้เป็นห้องอะไรคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับผมเป็นห้องน้ำซึ่ง จากทีแรกจะเป็นแบ่งครึ่งแล้วตอนนี้ลูกค้าก็เลยขอขอมาอยู่โซนในบ้านเพราะไม่อยากให้ ลูกบ้านออกไปด้านนอก
ค่ะนี่ท่านผู้ชมประตูสวยมากนะคะหนูชอบงานประตูของห้องน้ำนะ
ครับผม ครับผม
แล้วแต่ละห้องเหมือนกันไหมคะ
ก็ลายส่วนมากก็จะเหมือนกันหมดครับลูกค้าก็จะเลือกมาแต่บางที่เขาก็ มี ลายนี้ห้าห้องอีกห้าห้องก็เป็นอีกลายอย่างนี้ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาชมนะคะสำหรับบริเวณของในห้องน้ำในห้องน้ำช่างสุนะคะมีการอัปเดตนะคะปูกระเบื้องเพิ่มเติมก็คือสุดฝ้าเลย
ใช่ครับทุกทุกทุกที่ตอนนี้ผมปูสุดว่าหมด
ตามที่ ค่ะแบ่ง step โซนแห้งโซนเปียกด้วย
ครับผม
ให้อะไรบ้างคะสำหรับในห้องน้ำ
ครับในห้องน้ำผมหลักเลยของผมก็มีชักโครกมีสายชำระมีฝักบัวมีกระจกสองหน้าแล้วก็มีที่วางสบู่มีก๊อกล้างพื้นมีราวแขวนผ้า
ขนาดห้องน้ำเท่าไหร่คะ
ห้องน้ำมีขนาดสองเมตรคูณเมตรห้าสิบครับ
นี่เราชมห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมคือได้ครบๆแบบนี้เลย หกพัน หนูก็ได้ชักโครกเป็นแบบกดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเหมือนกันหมดครับ
อืมมีปูกระเบื้องสุดเหมือนกัน
ครับ
อย่างประตูด้านนอกให้เป็นประตูอะไรคะ
เป็น ยู พี วี ซี ภายนอกครับผม
ช่างสุพาชมค่ะ นี่โหถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าด้านนอกเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่างานเขาเรียกว่าพื้นหยาบเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็จะมีก๊อกด้วยนะคะมีไฟใช้งานนะคะมีตัวกออิฐสุดเลยนะคะแล้วก็ตัวแบบกันขโมยด้วย
ใช่ ใช่ ครับเพราะว่าตัวนี้ตัว ก่ออิฐแผงเนี้ย ลูกค้าจะเอาหนึ่งเมตรก็ได้เมตรยี่สิบเมตรสี่สิบแล้วแต่ลูกค้าได้หมดครับแต่อันนี้เขาลูกค้าขอสูงหน่อยเพราะว่าไม่อยากให้ฝั่งนู้นเพราะมันมีฝั่งหนึ่งหันหลังชนกันก็ไม่อยากให้เห็นกัน
ค่ะ
ครับครับเผื่อลูกค้าเขาผู้หญิง ไม่เรียบร้อยก็จะได้ปิดบังตา
ค่ะแล้วช่างสูรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้ผมรับสร้างอยู่ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราครับกำลังจะมีแผนไปนครปฐมปราจีนแล้วก็สระแก้ว
อย่างราคาถูกอย่างเงี้ยคนต้องถามว่าสร้างได้จริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
จริงครับผมก็ทำราคานี้มา ตลอด
ค่ะแล้วมีการรับประกันงานยังไงบ้างคะ
งานโครงสร้างรับประกันห้าปีครับผมงานสถาปัตย์ภายในสีฝ้าไฟหลังคารั่วอะไรนี้ก็หนึ่งปี
ค่ะ
ครับงานพวกหลอดไฟพวกลูกบิดประตูปลั๊กเสียหายอะไรก็หกเดือน
ค่ะท่านผู้ชมเราเห็นด้านหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังสักนิดหนึ่งว่าช่างสูมีการเดินระบบยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
อย่างด้านหลังนี้ของผมก็เท พื้นรอบบ้านให้หนึ่งเมตรทั้งสองฝั่งมาชนกันครับเป็น
ค่ะ
ระดับลดหลั่นกันลงมา
อือฮึ
ส่วนพวกท่อน้ำพวกอะไรนี้ก็คือว่าเป็นความประสงค์ของเจ้าของขอเดินด้านหลัง แล้วก็มิเตอร์น้ำเดี๋ยวผมก็มาติดตั้งให้
ค่ะ ค่ะ
ทีหลัง
หนูถามช่างสูหน่อยค่ะระหว่างที่แบบว่าเราทำถังแซกเนี่ยค่ะเราทำให้แบบต่อห้องหรือว่าสองห้องเราให้ถังทิ้งคะ
ต่อห้องเลยครับห้องละลูกละลูกเลยครับ
ค่ะแล้วทางด้านนี้ล่ะคะคืออะไรคะ
ตัวนี้ก็เป็นบ่อพักบ่อระบายน้ำครับก็ออกจากถังแซกจากน้ำอาบมาลงที่บ่อระบายแล้วก็วิ่งออกไปจำรวมอยู่กับ ท่อสาธารณะด้านนอก
ก็ถังแซกก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถังแซกจะอยู่จากในตัวบ้านครับอยู่ในตัวบ้าน
นี่ท่านผู้ชมอยากได้ให้เห็นนะด้านหน้าว่าสวยแล้วด้านหลังเนี่ยคือเก็บงานได้สวยมากๆนะคะแล้วก็เนียบด้วยนะคะมีการเดินระบบทุกอย่างให้ให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยในราคาค่าของค่าแรงตารางเมตรละ หกพันห้าร้อย บาท
ครับผม
ค่ะช่างสุมาสรุปให้หนูฟังหน่อยค่ะสำหรับของแต่ละห้องมีพื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรราคาห้องเท่าไหร่สร้างที่ไหนบ้างและขอเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ต่อห้องก็ขนาด หน้ากว้างสี่เมตรลึกลงมาเก้าเมตรตกห้องละสามสิบหกตารางเมตรครับ ตกไอตารางเมตรทั้งของทั้งแรงอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ตกห้องละ สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับตอนนี้ก็รับสร้างอยู่ชลบุรีระยองสังเซา ครับ แล้วก็กำลังจะมีแผนนครปฐมสระแก้วปราจีน
ขอเบอร์ติดต่อจ้ะ
ครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปดครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ